ไก่จีน เอาอีกแล้วนะมึง ไอ้เหี้ย Mobile Infantry แต่ครั้งที่แล้วก็ดูนะเว้ย ครั้งนี้อะไรอะ Starship Trooper ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่า April Fool ครั้งหน้ามันเป็น Independence Day แน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
シブハナーティファンパーイ。
มา ลองเล่น Star โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นคลาสเลย sniper anti-tank assault เอ เอ gunner เฮ้ย Battlefield สองศูนย์สี่สองที่แท้จริง ผมพ้นโลนอนไอเล็ก ผมจะมาล้างบางไอ้แมลง
ผมคนโบโนสไอเรสจะล้างบางไอ้แมลง
มา ตอนนี้ ไอ้เหี้ยแล้วมันกระโดดหยิงหยองหยิงหยองโคตรหาย แม่งทำสักคนเหล็กกูกลายเป็นน่ารักเติมเติมมีเลยสัตว์ อืมเสียงจากทางด้านขวาแน่เลย นี่ไง อืม Take my sniper rifle เรียบร้อย ขอดับไปดิ มีมีมีกูรู้ นี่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  มันตึกมันตึก ไอ้เหี้ยไม่โดนจังวะทำไมไม่โดน โดนตกปัดเหี้ย ไอ้เหี้ยอีเสาไฟไอ้ไอ้ไอ้เสาไอ้ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เสาดาวเทียมโง่ๆไอ้เหี้ยไอ้แมงวังวิถีกระสุนกู ไอ้เหี้ยกูกระโดดโลดเต้นเป็นมาริโอเลยสัตว์มาจุด B หวังว่าจะไม่มีคนอยู่นะ ประตู B จุด A โอเค เพื่อนมาช่วยยึดหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตึกมันตึก มันตึกแล้วเหรอเฮ้ย โอ้สองจุดเลยสัตว์จรวดไป
The missile knows where it is at all times. It knows this because there are little gnomes on the inside controlling it.
ไป ไอหาลางนี้แม่งเขาบอกมันจบแล้วอนาคินข้าอยู่บนที่สูงกว่า
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
Look at me I'm the T แปดสิบ now ไอไอไอเฮียถังขยะดิ มึง มึงอึดมากกว่าตึกอีกแล้วเนี่ยกูชนแล้วแม่งไม่แตกอะ จุด B หวัดดีเบลเล่ แหมเครื่องยนต์พังอะสิท่า จรวดเองก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูคือที่แปดสิบรถถังรัสเซีย เรียบร้อย บางนะมึง มึงก็ยังอยู่บนอาคารเหมือนเดิมนะไอ้เฮียโอบิวัน ท่อนประเบิดพลังของข้าต่อไปโอบิวัน นี่ข้างเข้ามาอีก นี่กูโดนลุมมาเนี่ย พ่อมึงจิงโจ้ เฮ้ยเดี๋ยวที่ตะขาบกูไปแล้วเฮ้ย เดี๋ยวที่ทีละคนกูขอทีละคนดิกูขอไอโอบิวันก็ไม่ได้ยังไงจิงโจ้มาจากไหนเนี่ย โอ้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 เออเออไปแล้วตีตะขาบกู เฮียโอบิวันออกมา โอบิวัน ท่านจะหลบข้าทำไม เฮีย ไอ้แซดไอ้เฮีย anti-tank แล้วมึงยืนล่ออย่างนั้นทำไมกูไม่เห็นกูไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ยทำไมเขาไม่เอาไอ้รถถังเบารุ่น บี เอ็ม พี สองมาวะไอ้รุ่นติดจรวดอะ ไอ้รุ่นนี้ใช้ไม่ถนัดวะ ตอนนี้มีการยิงกัน แล้วก็ Hello guys What's up man เรียบร้อย มึงยึดจุด B กูกูก็ยึดมึงกลับแต่ว่าว่าครั้งนี้ anti tank คงจะไม่อยู่แถวนี้ เพราะว่าคันนี้แม่งน่าจะบางมากเลย บี เอ็ม พี เนี่ย โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ย เรียบร้อยมึงยืนนิ่งอย่างเงี้ย มึงยืนนิ่งตะกี้นี่ก็ เฮ้ย กูก็ไม่เห็นมึงนะ นี่ backup ใครมันยิง artillery ใส่กูวะไม่เป็นไรมีสะพานคุ้มหัวไว้ก็น่าจะกันได้อยู่แล้ว มันแต่สะพานมึงแม่งจะถล่มลงมาทับหัวกู หืม เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเหรอเดี๋ยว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 เรียบร้อยโอ้โห แอดเซา <laughs> ว่าแล้ว บี เอ็ม พี แม่งกากแม่งบางจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่อ้าวสวย <laughs> ก็ได้ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่แล้วพวกมึง มาเดี๋ยวเวลา air support อ้าว อ๋อฮะ เอาจบเกมแล้วเหรอ เอากูยังไม่ได้เล่น เอ็ม ไอ เลยมึง กูลืมดูแต้มอีชิบหายโอ้เจริญเฮีย โอ้โหมาอีตายตายตาย
ตาที่สองหมองหมอง
ไปเรา Mobile Infantry กระโดดเป็นมาริโอกระโดดข้ามตึกไปเลย เฮียนี่ ปุ่มหรือชิปไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยไป ไอ้เฮียนี่แม่งก็โดดจัง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแต่นี่ไม่โดดโอเคบรรจงเล็ง เรียบร้อยโอ้โหอู้อู้อู้มันจะเจ็บหน้าดู เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เรียบร้อยขาขาด ทำไมรู้สึกแบบเจ็บแทนวะ แล้วใครมันยิงหลังกูเนี่ย สะพาน นี่มี โอ้ยเหี้ย reload reload แป๊บนึง reload แป๊บนึง เกมนี้นะมึงควรเปลี่ยนชื่อ April Fool Day นะ มาเป็น อะไร Jump Simulator เชี่ยไม่โดน เชี่ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย อยู่ไหนวะไอ้นี่ มึงโดด ไอ้เหี้ยคือคืออารมณ์เหมือนจิงโจ้มึงสู้กันอะแบบกระโดดอะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ โอเคตายแล้วโอเค thank you yes กูได้เป็น เอ็ม ไอ ยี่สิบแปดแล้วเว้ยฮะอาปาเช่รัสเซีย เออมาแล้วจ้ะวะ โอเคโอ้น่าจะไกลโขเลยแหละ เกิดอะไรขึ้น กูทำอะไรลงไป เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ที่กูเก็บแต้มมา โอ้ยนี่กูก็ต้องกลับมาเล่นอีพวกอีเดินดินนี่อีกแล้วโอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ผมคามากเลยเอาจรวดยิงรถถังไปยิงคน สวัสดีเราสหายซุ่มสไนอะไรกันบนนี้เนี่ยมาซุ่มได้คน ยิงกันตรงไหนเหี้ยในป่ากูมองไม่เห็น อืมเดี๋ยว อ้าวเพื่อน <laughs> อ้าวดับไปสองอุ้ยระเบิดด้วย โอ้กูไปแล้วกูกูไม่อยู่แล้วมาอีบาม <laughs> เมลชา fuck yeah เฮ้ยเพลงกำลังมันไอ้นี่แม่งกระโดดยิงมาสุก้าใส่ป้อมกูไอ้เหี้ยนี่หมุนไม่ได้เลยสัตว์ โอ้ยซ่อม ปืนกูไปอีกแล้วโอ้ยจะคลิปไหนก็คลิปไหนปืนกูไปทุกคลิป โอ้ยเอบามกูหมดครั้งเลย เฮ้ยพิธีแปดสิบไอ้สัตว์ทำไมตอนกูเล่นมึงไม่หนาเท่านี้วะฮะ แม่เย้ ไม่มีหอสักลำหน่อยเหรอ เฮ้ย ล็อกยิง กูล็อกฮอมึงไปชนขอบตึกทำไมอีโอ้ เหี้ย missile เชี่ย กูล็อกฮอไม่ได้ก็เอามึงนี่แหละไอ้รถถังเชี่ยมันนี่ นี่นี่มันโดนมาโดน มาโดน missile ทางอากาศกูมา รถถัง มันนี่ดิหันตรูดมานี่ กูบอกตูดรถถังไม่ใช่ป้อมปืนนี่นี่ก็เสือกตั้งโอ้ ตายเลย อ้าว ฆ่าโดยทีแปดสิบแต่เสือกไปล็อกคน what the fuck ออกมาดิวะ อืมมาแต่ควัน ตัวมาดิ มามาละ เฮียจะหลุดไม่โดนดิสัตว์โอ้ โดด ไอ้เหี้ยนี่คือบอกโหมดเชี่ยเนี่ยมึงโดดกันทั้งวันน่ะ โอ้เชี่ยสองตัวเพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อน เออขอบคุณ โอ้โหไอ้เหี้ยโดนไข่ละ แม่ง กูว่าคนคนที่แม่งมาใส่ชุดเนี้ยคุณต้องระวังไข่ตัวเองหน่อยละเออ โอเคยึดบีก่อน เหมือนผมเห็นสิ่งที่เรียกว่ารถถังนั่นไง เอบามเหรอ จรวดไป เฮ้ย คิด เอ จี เอ็ม เอ จี เอ็ม รัสเซียมึงกากขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยชิบหายละเฮ้ยเอบาเอาไม่ใช่เอบามเบลลี่เฮีย โอ้เดี๋ยว เอ ที เอ็ม จรวดล็อกพื้น มึงไล่แทง เฮ้ยกากขนาดนั้นเลยเหรอ จุด B น่าจะเดือด จุด B จะไปดีวะกูกลัว anti-tank ว่ะเอบามแม่งยิงบางๆอยู่ด้วย อืม อืมมีฮอมายิงกันยิงอากาศ จุดห้าศูนย์มึงเสือกยิงรั้วปูนไม่ได้อีก เอ๊ะเอ๊ะ อย่าค้างดิเออ เชี่ยเชี่ยถอยก่อนถอยก่อนเผื่อมันเป็น anti-tank ไม่ยิงข้างไม่ยิงข้างเอบามระเบิดเลยนะ ไปยัง เออระเบิดขนาดนั้นแล้วมึงน่าจะตายได้แล้ว ระเบิดขนาดนี้มึงไม่ใช่กอซิลล่านะเว้ย เสียงมาจากทางด้านซ้าย นั่นไง mark อยู่ เชี่ยในป่าอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงโดดโดดโดด เออมันโดดเป็นกบเลยนะ นั่นไงมาละ เชี่ยเชี่ยมันยิงกูมันยิงกู anti-tank บัวไม่น่าใช่ เออสวยขอบคุณมาก yeah my friend ตรงนู้นอีก หลังรถเห็นแวบๆอยู่ เอ ทู ซี เอ ทู ซี ใครทิ้งควันอย่าให้รู้ เฮียแล้วเราเฮียแล้วเรา เอ บี ที คันเดียวในจุด C ด้วยนะ ขอละขอเป็นคนมึงอย่าเป็น ที แปดสิบเฮียกูสู้ไม่ไหว ไหนวะ อ้าว มึงหลบอยู่หลังเก้าอี้ กูเดินกูขับผ่านมึงไม่เห็นได้ไงวะ อ๋ออาปาเช่ โอเค จัดการมาเลยเพื่อน นายไป support ทางอากาศ คือกูอยากให้โหมดนี้แม่งมีเครื่องบินมากเลยนะเว้ย เอ เท็น ซูยี่ห้านะก็ได้ไม่ต้องเป็น fighter หรอก attack ก็พอแล้ว นี่มึงเอามาทำไมฮอเฮ้ยเฮ้ย กูวนอยู่ อ่ะเออเชียเรียบร้อย แต่เหี้ย บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออขอบคุณมากใครช่วยก็ไม่รู้แป๊บนึง กู เชียแล้วเสือกมาพังกลางดงศัตรูอีก ทิ้งควันก่อน สิบห้าวิสิบห้าวิ โอเคซ่อมเสร็จแล้ว fall back fall back ไอ้เหี้ย เยอะเกินเยอะเกินยิงมั่วไปก่อน เชี่ยแม่งเนก็หินอีก เอ๊ะข้าง เหี้ยโอ้เหี้ยจุดห้าศูนย์มึงโดนเอวนะเฮ้ย เกาะมึงหนาขนาดนั้นเลยเหรอ อู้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 โอ้โอ้ถอยเข้าจุด C ก่อนถอยเข้าจุด C ก่อน เออทีแปดสิบติด พังตีตะขาบกูยิงระเบิดทั้งคันเลย เหี้ยโอ้ยควันหนาจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ใน War Thunder หรือไงเนี่ยฮะควันหนาชิบหาย เดี๋ยว หาหามุมสว่างก่อนมองไม่เห็น เอ๊ะ โดนจังยังไหมแล้วเออตาย ไม่แห่งตายกลางอากาศเลยโอ้ขอบคุณมากเพื่อน ใครแม่งล็อกเลเซอร์กูวะ นั่นไง อย่าขางดิเออ นี่นี่นี่ เอ จี เอ็ม ไปเอาไปเลยเอาไปให้หมดเออ บี เอ็ม พี ก็ บี เอ็ม พี ดูว่าเออได้ทีโอ้ เล่นฮออย่างยากเลย แม่ง